ขับ Porsche เปลี่ยนยางผิดชีวิตเปลี่ยนเลยครับชีวิตเปลี่ยนเลยครับชีวิตเปลี่ยนเลยครับสำหรับ Porsche 911 Targa 4S คันนี้ครับวันนี้ถึงรอบที่ลูกค้าเข้ามาเปลี่ยนยางชุดใหม่เพราะว่ายางชุดเดิมเนี่ยใช้งานมากว่า 30,000 โลแล้วก็ถึงรอบที่ควรจะต้องเปลี่ยนครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่ายางที่ใส่ในรถ Porsche คันนี้เป็นยางอะไรและทำไมถึงบอกว่าเปลี่ยนยางผิดชีวิตเปลี่ยนครับ สำหรับรถ Porsche ที่เป็นเครื่องวางกลางและเครื่องวางท้ายครับการเปลี่ยนยางในแต่ละครั้งนะครับถ้าเป็นไปได้ควรใช้ยางที่มีรหัสคำว่า Mark N เป็นตัว N นะครับเพราะอะไรครับยางที่เป็นรหัส Mark N เนี่ยจะเป็นยางที่ออกแบบโครงสร้างสำหรับรถเครื่องวางท้ายและก็วางกลางครับผมอย่างคันนี้ครับอันนี้เป็นล้อของ Porsche 911 Targa นะครับที่กำลังเปลี่ยนยางกับทางเราครับเห็นไหมครับเป็น Michelin Pilot Sport 4S แล้วต่อท้ายด้วย Mark N แบบนี้ทั้งหน้าและหลังเลยซึ่งของเก่าของรถคันนี้ที่ติดตั้งมาไม่ใช่ Mark N นะครับการขับขี่จะมีความแตกต่างความกริปนะครับการออกโค้งการเทคตัวออกจะแตกต่างกับยางที่เป็น Mark N สำหรับ Porsche ครับผมก็เปลี่ยนยางทั้งทีก็ต้องดูให้ดีในรถสมรรถนะสูงเรื่องยางที่เหมาะสมเป็นปัจจัยหลักเป็นหัวใจสำคัญสำหรับรถสมรรถนะสูงครับผมก็ถ้าใครอยากเปลี่ยนยางนะครับหายางคุณภาพยางดีๆนึกถึงเราครับ JS Racing Wheel ครับตรงจุดตรงประเด็นอย่างแน่นอนขอบคุณครับ